สลากกินแบ่งหรือลอตเตอรี่ไทยนะของรัฐบาลไทยนะคะสองตัวตรงๆเลยนะออกเลขอะไรคะสองตัวล่างนะลิงก์มีนะคนจะได้ถูกลอตเตอรี่กันเยอะๆตรงๆแม่นๆเลยนะวันนี้ขอสองลูกเลยนะทางที่ดีควรจะออกมาควรจะแม่นตั้งแต่ลูกแรกลูกเดียวแล้วนะคะเพชรก้า เพชรจะหมุนแล้วนะเป็นวันแรกนะที่จะหมุนสองลูกในวันนี้วันเดียวเลยนะลองดูนะคะลูกนะขอลูกแรกออกมาก่อนนะคะตรงๆแม่นๆนะหนูโดนจิตโดนใจให้พี่หยุดหมุนนะในเลขที่หนูเห็นในเลขที่หนูให้นะขอลูกแรกก่อนนะคะเพชรก้าตรงๆแม่นๆนะ โดนจิตโดนใจให้พี่ นะคะหนึ่งห้าหรือเจ็ดห้าหรืออาจจะหมายถึงห้าตัวเดียวตัว B เนี่ยเหมือนเลขแปดใช่ไหมคะตัว B ก็เป็นเลขแปดได้นะอ่าเดี๋ยวจะหมุนต่อเลยนะพี่ขออีกลูกหนึ่งนะคะลูกแรกลูกที่สองได้ เอ็น สี่ สี่ นะคะหรือสองสี่สี่เดี๋ยวทอฝันจะสรุปให้นะคะว่าเป็นเลขอะไรกันแน่นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทอฝันค่ะ
สวัสดีครับเดย์ครับผม
แล้วก็น้องเพชรก้านะคะ ทอฝันได้ทำการหมุนปิงปองสองลูกแล้วแล้วเป็นงวดแรกพี่เดย์ตั้งแต่เปิดเพจมาตั้งแต่นับการหมุนปิงปองมาที่ทอฝันนะคะลองดูว่าปกติเนี่ยทอฝันจะหมุนวันละลูกใช่ไหมคะอ่านะหมุนวันละลูกแต่เมื่อวานนะคะหมุนวันเดียวสองลูกเลยดูซิว่างวดนี้น้องจะให้หมุนวันเดียวสองลูกได้หรือไม่เพราะปกติก็คือจะหมุนสองลูกเนี่ยก็คือใช้เวลาสองวันในการหมุนนะหมุนวันละลูกแต่ลองดูว่าถ้าหมุนสองลูกออกมาแล้วนะในวันเดียวกันจะแม่นหรือไม่แม่นนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ
เอาพี่เดโชเลยค่ะปิงปอง
และครั้งนี้ก็ได้แบบนี้ครับผม อ่า
อ่าแต่อย่าดูอย่าดูแค่นี้นะเดี๋ยวทอฝันวิเคราะห์ให้นะคะเพราะว่าอ่ามีการถอดรหัสเลขเป็นแปดเป็น B อ่า B เป็นแปดด้วยแล้วก็หนึ่งเป็นเจ็ดได้นะคะแล้วก็หนึ่งเป็นหนึ่งไทยเป็นหกเป็นเก้าอีกนะเลขหนึ่งนะเพราะมีงวดหนึ่งพี่เดน้องให้เลขอะไรรู้ไหมน้องให้หนึ่งสี่
ครับ
นะงวดนั้นออกหกสี่
ครับ
นะหนึ่งสี่เป็นหกสี่ได้ไงเพราะว่าหนึ่งเป็นหนึ่งไทยได้เป็นม้วนๆกลมๆเหมือนหกเหมือนเก้านะเลขหนึ่งน่ะนะก็เป็นหนึ่งสี่ก็เป็นหกสี่เก้าสี่ได้นะงวดนั้นไม่ออกหนึ่งสี่นะโดนกินกันหมดเลยนะออกหกสี่แทน
ครับ ครับ ครับ
นะคะ
เอาละดังนั้น
งวดนี้หนึ่งห้าจะเป็นหกห้าหรือเก้าห้าก็ได้นะคะ
ครับ ดังนั้นเราจะสรุปเลขครับให้ทุกคน่เห็นนะครับเป็นดังนี้นะครับอ่า
ใช อ่ะพี่เดย์พูดไปก่อนเลย
นะครับตีความแบบนี้มาครับเข้ามาใกล้ๆเลยครับนักเรียนนะงวดที่สี่สิบเก้านะครับ
อ่า
งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพจเพชรแก้เด็กชั้นนำโชคนะครับสรุปและเขียนเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมหกสี่นะครับ ปิงปองได้ บี สิบห้า นะครับแล้วก็ เอ็น สี่สิบสี่ นะครับถอดความได้ดังนี้นะครับ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด แปด หก เก้า แปด แปด เก้า แปด ห้า ห้า แปด แปด สอง สอง แปด หกห้าห้าหกเก้าห้าห้าเก้าหกสี่สี่หกเก้าสี่สี่เก้าหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าเจ็ดหนึ่งสองสองหนึ่งเจ็ดสองสองเจ็ดสองสี่สี่สองห้าสี่สี่ห้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับและนะครับเลขสามตัวเพื่อไปซื้อลอตเตอรี่นะครับหนึ่งห้าสี่ แปดห้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งห้าสี่สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับนี่ก็คือเลขที่ถอดความมาได้ครับผม
และที่สำคัญนะคะงวดที่สิบห้า
ครับ
มันออกแปดหนึ่ง
ครับ
นะคะงวดที่สิบห้านะคะงวดคือปิงปองเป็นลูกสิบห้าใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ทอฝันก็ไปดูว่างวดที่สิบห้านะที่น้องเพชรกล้าให้งวดที่สิบห้าเนี่ยตรงกับวันที่สามสิบ
ครับ
ธันวาหกสองนะเมื่อสองปีที่แล้วออกนะคะออกแปดหนึ่ง
ครับ
ออกแปดหนึ่งกับสี่หนึ่งพอดีเลย
ครับผม
แปดหนึ่งก็มีในนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
มีในนี้แล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็มีในนี้นะคะ
ครับ
ก็มีทั้งล่างมีทั้งบนเลยแปดหนึ่งก็มีสี่หนึ่งก็มีนะคะก็
ครับผม
ตรงกับเลขงวดเพราะว่าเราไปดูงวดที่สิบห้าด้วยเพราะว่าปิงปองเป็นหนึ่งห้าก็บางทีถ้าน้องไม่ได้ไม่ถึงหนึ่งห้าอาจจะไม่ถึงงวดที่สิบห้าว่าน้องเคยให้อะไรไว้
ครับ ครับผม
นะคะแล้วปิงปองงวดนั้นนะคะก็เป็น บี เจ็ด บีเจ็ด
ครับ
หมายถึงแปดเจ็ด แปดเจ็ดทอฝันก็เขียนไว้
ครับ
นี่ก็มีนะมันมันเข้ากันหมดเลยแล้วก็น่าแปลกว่าน้องหมายถึงอะไรกันแน่นะคะ
ครับผม ครับ
ส่วนหกห้าเก้าห้า หกสี่เก้าสี่ก็มาจากการเปลี่ยนเลขหนึ่งเพราะในปิงปองไม่มีเลขหกเลขเก้าเลยใช่ไหมคะแต่ทอฝันชอบเลขหกเลขเก้าเพราะอะไรรู้ไหมหวยออกวันศุกร์
ครับ
เราเป็นงวดที่สี่สิบเก้าด้วยพี่เด
อืม
งวดที่สี่สิบเก้าเลขเก้าหรือเลขหกอาจจะเด่นก็ได้นะคะถ้าไม่นะคะถ้าถ้าชอบเลขหกเลขเก้าก็นี่เลยค่ะเพราะเป็นงวดที่สี่สิบเก้าเลยนะแล้วก็มีเลขหนึ่งด้วยหนึ่งก็เป็นหนึ่งไทยได้อย่างที่บอกไปแล้วหนึ่งไทยก็เป็นลักษณะม้วนๆกลมๆเพราะน้องเคยให้งวดไหนนะที่เป็นหนึ่งสี่อ่ะนะปิงปองเป็นหนึ่งสี่แล้วออกหกสี่นะนะคะก็เพราะว่าหนึ่งสี่ก็เป็นเปลี่ยนหนึ่งเป็นหนึ่งไทยเป็นหกสี่เก้าสี่ได้ออกหกสี่เลยโดนกินกันหมดเลยนะคะงวดนี้ก็น้องให้หนึ่งห้าจะไม่ถึงหกห้าก็ได้หรือเก้าห้าก็ได้ทองฝันก็เขียนมันเป็นงวดที่สี่สิบเก้าด้วย
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับ
นะแล้วก็เก้าสี่หกสี่ก็ตรงกับเลขงวดพอดีก็เลยวงไว้ให้สังเกตดูว่าเลขเยอะใช่ไหมคะแต่ว่าทอฝันวงที่ทอฝันชอบไปให้เราให้ให้เน้นนะคะให้เน้นในวงกลมแต่ไม่ได้หมายความว่าจะออกนะคะบางทีอาจจะออกนอกวงกลมหรือเลขที่ไม่ได้วงก็ได้
ครับ ครับ
อาจจะออกหนึ่งสี่หนึ่งห้าก็ได้
ครับผม
นะคะหนึ่งห้าก็ลูกแรกเลยหนึ่งสี่ก็เอามาจาก อ่าเลขหนึ่งของลูกแรกเลขสี่จากลูกที่สองนะเป็นหนึ่งสี่ตรงนี้แล้วแต่ดวงนะคะแล้วแต่ดวงนะก็ตามนี้
ครับผม ครับผม ตามนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ
เล่นไปนะคะ ใช่ อันนี้คือเลขโค้งแรกนะคะโค้งแรกก็ไปจับคู่เองโค้งแรกทอฝันให้ตั้งแต่วันที่
ครับผม
วันที่เท่าไหร่ละสามกรกฎาคมแล้วนะคะก็จับคู่ในตารางก็จะมีเลขคล้ายๆกันอยู่นะคะตรงนี้มีแปดหก
ครับ ครับผม
แปดเก้าด้วยมีห้าหก ห้าเก้าด้วย
ครับผม
ก็เลขคล้ายๆกันนะคะ
ใช่ครับผมก็ครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับโชคดีแล้วก็ถูกลอตเตอรี่นะครับผม
อ่า อ่าใช่แล้ววัตถุมงคลพี่เจนแนะนำ
สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ <laughs> ก็คือ
<laughs> ไอให้เสร็จก่อนนะคะ
นี่ครับ <coughs> ว่านจับเงินจับทอง
ค่ะ
นะครับหรือว่านพญาเล็บคุดนะครับสิ่งนี้มีไว้ทำให้ผม มีเงินมีทองนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมบูชาและผมได้จึงมาแบ่งปันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเช่าบูชาหกร้อยบาทเช่าบูชาหกร้อยบาทนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบผมนะครับเสริมดวงแบบผมก็โทรไปที่เบอร์
อันนี้เท่าไหร่คะ หกร้อยบาท
call center ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หกตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ
ได้ ค่ะ ได้ข่าวว่าพี่เดย์ก็ถูกสองเก้าต้องกี่ใบหกใบ
ก็เพิ่งกลับจากกองกองส่ลากคนก็จำนะครับถูกแน่นอน
ใช นะก็ ทำให้ ลูกเพจต้องถูกด้วยนะคะแต่คราวนี้เลขมันเยอะไหนคนบอกว่าเลขเยอะก็ไม่ต้องซื้อครบทุกตัวก็ซื้อแค่ตามที่ตาเห็นก็ได้หนึ่งห้าห้าหนึ่งก็ได้นะคะแล้วก็เปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ดก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดอย่างเงี้ยก็ลองดูนะว่าทองฝันแผงออกมาเป็นไงแต่ว่างวดเนี้ยทองฝันชอบหกกับเก้ามาก
ใช่ครับผม ใช่
นะคะชอบหกกับเก้ามากเพราะว่าออกวันศุกร์แล้วก็เป็นงวดที่สี่สิบเก้าวันศุกร์ก็เลขหกอยู่แล้วนะก็ยังไงก็ทำถ้าชอบแปดก็เล่นแถวบนนะคะชอบแปดก็เล่นแถวบนถ้าชอบหกชอบชอบเก้าก็เล่นในวงกลมตามนี้นะคะมีแปดหกแปดเก้าห้าหกห้าเก้านะหกสี่เก้าสี่ตรงนี้
ครับ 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 ครับ
นะคะก็ลองดูแล้วกันนะว่าจะมาไม่มาไม่เคยรับปากไม่เคยมั่นใจเลยสักงวดนะเพราะหลังๆน้องเพชรก้าก็ให้ยากแล้วนะคะก็ใช้วิจารณญาณด้วยมีสติ
ครับ ครับ